ใส่เกลือลงไป รสดี พระเยซู น้ำตาล แล้วเราก็สิมาเทน้ำกะทิที่เหลือลง
ส่วนตอนอันนี้มันหอมมาถึงระยองขอบคุณครับขอบคุณพี่นานะมากินข้าวนำกันมื้อนี้ยังกินข้าวแลงเนาะครับทางระยอง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
ทางระยองมันยังกินแหนมมันเบิ่งสีสันพุ่นน่ะ
โอ้ยไข่มุกยางนี่นี่ เก่งมันคือบ่มาออกกล้องนำพี่มาพี่ เฮ้ยกูสิดีดยางมา
ยึดมือจะบอกโอ้เขาเรียกเลยเนาะ
ยัง สวัสดี 80 ท่านค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเล็กพาแซ่บไปแน่ด้วยค่ะ เป็นยังไงเสียงชัดแจ๋วบ่เนาะค่ะ เสียงชัดบ่ 10 ท่านค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด หุงข้าวลัดได้จ้ะคุณพี่นะนะหุงข้าวลัด สาวอึ่งได้ค่ะ อีกบ่โดนก็ได้กินนะคะ อีกบ่โดนก็ได้กินให้หมูเฮาเปื่อยแตกพุ่นนะ พุ่นนะ สูตรทำขายเด้อค่ะนี่สูตรทำขายไผประกอบอาชีพไผเป็นแม่ค้าพ่อค้าอยู่ก็สามารถเอาสูตรของสาวอึ่งไปเฮ็ดขายได้เนาะค่ะ สนใจก็อยากได้สูตรก็ทักมาหาบ่าวเล็กพาแซ่บของเฮาได้เลยนะคะ ไม่หวงสูตรนะคะ ไม่หวงสูตร ผู้ใดบ่ทันที่สาวอึ่งเฮ็ดไปเนาะค่ะบ่ทันที่สาวอึ่งเฮ็ดไปวิธีทำก็ เม้นมาถามบ่าวเล็กคลิปล่าสุดหรือว่าถามหน้าไลฟ์สดก็ได้เนาะค่ะ ถามหน้าไลฟ์สดก็ได้
แบบว่า ติดต้องติดอะไรนะ แบบ อยากขาย
แต่มันเป็นเสื้อกั๊ก
ถ้าเราจับอย่างนี้ใช่ไหม ก็มี
วิธีเฮ็ดผักบุ้งให้มันนุ่มนะคะวิธีเฮ็ดผักบุ้ง ให้มันนุ่มเราจะบิดคือเราบิดผ้านี่เนาะค่ะ บิดเหมือนเราบิดผ้าคือเราสิตากผ้าเราซักมือเนาะค่ะบิดจั่งซี้
เก็บตังค์
บิดอย่างงี้
น่าจะเกือบหมื่นนะ เกือบพันหมื่นนะ
คนเห็นเนี่ย
โกโปรนะ ผู้ติดตาม100,000
นี่นะคะ บิดแนวนี้บิดคือเราบิดผ้านี่ เพื่อจะให้ไอ้
โทรศัพท์ก็ขาด
น้ำกะทิของเรามันเข้าไปในผักบุ้งนะคะเพื่อจะให้น้ำกะทิของเราเข้าไปในผักบุ้งแบบ
มันจะมีตัวล็อกของมอเตอร์ไซค์เลย
ปกติก็จะทุบเอาแต่ว่าสาวอึ่งบ่ทุบเนาะค่ะบ่ทุบ ใส่กระป๋องน้ำมื้อคืน ป๋องเขียวเอามาแหน่สิเติมน้ำมันอันนี้โพด เอาสิบิดแบบนี้เนาะค่ะ กวดน้ำกินน่ะแหม ถังน้ำใหญ่อะ บิดเหมือนเราตากผ้าเนาะค่ะเหมือนเราตากผ้าเหมือนเราซักมือนี่นี่ นี่ เพื่อให้นุ่มเพื่อให้ไอ้ น้ำกะทิ เข้าไปในนี่เพื่อให้ความนุ่ม เพื่อให้นุ่มนะคะแล้วก็สิ นี่ มากดก่อน